เมื่อการมองตาสามารถสื่อสารได้ถึงหัวใจเหมือนกับปลากัดนั้นไซที่มองในตาก็ท้องได้จริงหรือ
จะบ้าหรือไง
มันจะมีได้ยังไงสิ่งมีชีวิตที่มองตากันแล้วท้องได้อะฮะ นี่ฉันปลากัดนะ ไม่ใช่พ่อมดหมอผี ถึงจะมีวิชาเสกเด็กเข้าท้องห้วย โอ้ย มันบ่แม่นยุ้ยมันบ่ได้
ท่านแน่ยังไม่เชื่ออีก พูดถึงปลากัดกับวิถีชีวิตของคนไทยที่มีมาอย่างยาวนานร่วมร้อยปี เพราะฉันเป็นปลาท้องถิ่นที่พบได้ทั่วๆไปในทวีปแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะพื้นที่แถวนี้ทั้งขอบตลิ่ง บึง หนองน้ำ หรือในนาข้าว แหล่งน้ำจืดธรรมชาติไหลช้าๆ อุดมไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารที่อุดมสมบูรณ์ แต่ชีวิตที่ดูเหมือนจะสโลไลฟ์ในความเป็นจริงอันโหดร้ายทำให้ฉันต้องแข็งแกร่ง โหดเหี้ยม และดุดัน เพราะศัตรูในลุ่มน้ำของฉันคอยจะมาวัดพลังอย่างเยอะ ทั้งปลาช่อน ปลาหมอ ปลากระดี พูดได้คำเดียวว่า
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
เนื่องจากเป็นปลาที่พบกันได้ในหลากหลายพื้นที่ทั่วประเทศ จนเป็นที่เลื่องลือเรื่องความสวยงาม แข็งแรง และความอดทน จนถูกตั้งชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า bettasplendens คำว่า betta เนี่ยหมายถึงชนชาติของผู้เป็นนักรบ ส่วนคำว่า splendens หมายถึงความสวยงาม ดังนั้นชื่อวิทยาศาสตร์ของปลากัดบ้านเราจึงหมายถึงนักรบที่สวยงามและมีสง่า อุบะอย่างเฟี้ยว ถึงขั้นที่ต่างชาตินำเอาไปเพาะเลี้ยงจนพัฒนาสายพันธุ์ได้ เป็นปลากัดหลากหลายสไตล์อย่างสายพันธุ์ลิบบี้ ที่มีครีบหางที่ใหญ่และกว้างกว่าลำตัวถึงสามเท่า เดลต้า ปลากัดที่มีหางเป็นรูปสามเหลี่ยม halfmoon ปลากัดหางพระจันทร์ครึ่งซีก และปลากัดหางมงกุฎหนามที่มีชื่อเรียกว่า crowntail ซึ่งเหตุผลหลักๆที่ทำให้ต่างชาติสนใจปลากัดไทย ก็คงไม่แพ้ความสวยงามของลวดลายและสีสัน อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ปลากัดครองใจแฟนด้อมหลายๆคนมาจากการมีชีวิตที่อึดถึกและก็ทน ไม่ต้องใส่เครื่องสร้างออกซิเจน เดี๋ยวจะว่ายน้ำขึ้นมาฮุบอากาศเอง ไม่ต้องเลี้ยงบุฟเฟ่อาหารปลา เพราะในธรรมชาติฉันหาลูกน้ำ ไรแดง ไส้เดือน หนอนแดง กินเป็นประจำ นี่ไง ได้ใจกว่าปลาสวยงามประเภทไหนๆในโลกนี้แล้ว เนื่องจากปลากัดเป็นปลาตัวเล็กๆที่สวยงาม และต้องอาศัยอยู่บนโลกที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย สัญชาตญาณความดุร้ายและหวงถิ่นฐานย่อมมีเป็นธรรมดา ไม่ดุถึงกับเป็นนักล่า แต่อย่ามาซ่าในเขตแดนฉันเชียวละ การต่อสู้ของปลากัดจะมีให้เห็นอยู่เป็นประจำในธรรมชาติ เพื่อจะได้มาซึ่งพื้นที่และอาณาเขต ทำเลที่ดี ฮวงจุ้ยที่เหมาะสมที่จะเป็นที่แพร่กระจายเผ่าพันธุ์ของตัวเอง การต่อสู้ของปลากัดเริ่มจากการขู่ด้วยการแผ่ครีบ เปล่งสี ปิดเหงือกพร้อมขิงกัน ทำตัวใหญ่เข้าไว้ แล้วจะดูเชิงจดจดจ้องจ้องกันอยู่หลายวินาที ก่อนจะเข้าโจมตีอย่างต่อเนื่อง ด้วยอาวุธหลักนั่นก็คือฟัน โดยหาจังหวะและเหลี่ยมเข้ากัด ครีบก้น ครีบหาง และครีบหลังจนขาดวิ่น โดยมีระยะเวลาสั้นๆพักยกก่อนจะเข้าโจมตีอีกครั้ง ในบางครั้งอาจจะกัดครีบหางจนเหลือแต่โคน ซึ่งมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการว่ายน้ำและการควบคุมทิศทางของปลาคู่ต่อสู้ลดลง เป้าโจมตีต่อไปคือด้านข้างลำตัว การกัดตรงช่วงนี้อย่างรวดเร็วจะทำให้เกล็ดร่วงและหลุด แต่ส่วนใหญ่การต่อสู้โดยธรรมชาติจะไม่ถึงขั้นเลือดตกยางออก แค่พอรู้ว่าคู่ต่อสู้สู้ไม่ได้จนต้องว่ายน้ำหนีไป การต่อสู้ที่ดุเดือดก็ยุติทันที และแน่นอนว่าหลังจากการต่อสู้อันดุเดือดจบลง ปลาตัวผู้ที่ชนะก็จะได้สิทธิ์ในการใช้พื้นที่ก่อวอร์ด หรือก็คือบ้านฟองอากาศที่พ่อปลาเตรียมให้ลูกปลาฟัก ยิ่งก่อวอร์ดเยอะยิ่งเป็นการโชว์ความพร้อมในการเป็นพ่อพันธุ์ที่ดี ดึงดูดให้ปลากัดสาวเข้ามาสานสัมพันธ์ ถ้าถูกใจปลากัดสาว ปลากัดตัวเมียก็จะส่งสัญญาณด้วยการผลิตไข่เตรียมเอาไว้ในท้อง จนท้องป่อง ปลากัดเพศผู้ก็จะพาปลาสาวเข้าไปดูวอร์ด เธอเธอไปดูวอร์ดที่บ้านเราไหมล่ะ แล้วก็อาศัยช่วงจังหวะชุลมุน ฉีดน้ำเชื้อเข้าไปในไข่ของปลาสาว ไข่ปลาที่ถูกฉีดน้ำเชื้อเข้าไปก็จะหลุดออกมาจากท้องปลาสาว ช่วงนี้ปลากัดเพศผู้จะค่อนข้างยุ่ง เพราะต้องรีบว่ายน้ำไปอมไข่ปลา แล้วเอามาพ่นเก็บไว้ภายในวอร์ดให้หมด หลังจากนั้นปลาเพศผู้ก็จะไล่ปลากัดสาวให้ห่างออกจากไข่ และพร้อมจะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวดูแลไข่จนกว่าจะฟักออกมาเป็นตัวนั่นเองครับ ด้วยความสวยงามในสีสันของปลากัดเป็นค่าพลังที่เราไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าปลากัดจะมีสีสันที่หลากหลายมาจากการผสมพันธุ์และพัฒนาสีมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันในความเป็นจริงเราจะพบปลากัดที่สีเดียวทั้งตัวนี้เป็นไปได้ยากมากๆ แต่ด้วยความพยายามของลุงอานักเพาะพันธุ์ปลากัดวัยแปดสิบนิดๆที่ได้ทดลองและคิดค้นวิธีการผสมปลากัด ทำให้ออกมาเป็นสีเดียวได้สำเร็จ โดยการนำปลากัดที่มีสีสันในปัจจุบันมาผสมพันธุ์และคัดเอาพันธุ์ที่มียีนด้อยจากสีเขียวผสมให้สีทองแดงจากสีทองแดงเป็นสีเงินและสีขาว จนกลายเป็นปลากัดสีทองบริสุทธิ์ที่มีมูลค่าการขายตัวละหลายพันบาท แต่กว่าจะได้ปลากัดสีสันสวยๆแบบนี้ออกมาได้ก็กินเวลาไปหลายเดือนทีเดียว และอีกหนึ่งค่าพลังของปลากัดก็คือการสร้างวอร์ดเป็นฟองอากาศที่ถูกเคลือบด้วยน้ำลายของปลากัดทั้งแข็งแรงทนทานไม่แตกง่าย ซึ่งหากในอนาคตที่มนุษย์ต้องลงไปอาศัยอยู่ในเมืองใต้น้ำจริงๆก็อาจจะได้เห็นเทรนด์การพกวอร์ดหายใจใต้น้ำก็เป็นได้นะ ยังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใน Nature ที่รอให้มาเจอที่นี่อีกเป็นล้าน กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สิ่งมีชีวิตชาว BESTEAM กันด้วยนะ